สวัสดียามเช้านะครับผม กับบรรยากาศฝนพรำๆนะครับ เรามาดูพ่อครัวนะครับผม พามาทำอะไรนะครับ เก็บยังนี่
เออเก็บยังเก็บยัง
อืมเก็บยัง
ไปมะขามอ่อน เป็นมกป้า
อ๋อ
วิธีอีสานครับ โอเคนะ
วิธีสารเนาะ นี่ครับเก็บใบมะขามอ่อนนะครับผม เพื่อ ที่จะเอาไป หมกปลานะครับ
ปลาทิวปลาไส้
อืม
น้องบอกมึงเขาได้จากไหน
ตอนนี้ก็อยู่ หลังบ้านเจ้าของนะครับผมที่เราจะมาขุดนะครับ
คนที่
ใบมะขามยังสวยเลยนะครับผม
จะสู้พาอะไร เห็นลงจะสู้ จะสู้ป่ะ คนตัวมือมัน
จะไปหามองได้หรอบัดนี้
ไปทางกรอบนะ
โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดินมาหากระเพรานะครับผม แต่ไม่มี นี่นะครับรถ ของเรานะครับรถทีมงานเรา มาแค่น้องแฟดกับน้องส้มนะครับส่วนพี่ส้มพี่ใหญ่ก็ไม่ได้มาด้วยนะครับผม ก็น่าจะเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไปถึงรั้วนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงรถ ของเรานะครับผม ที่เราจะทำการขุดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหากับข้าวต่อก่อนนะครับผม
ตัว
โอเคครับตอนนี้เราเดินมาเจอกะเพราแล้วนะครับผม <laughs> กะเพราอะไรก็เก็บไป กินให้แต่รอดๆ
อยู่พอกินครับ
ทีมงานเราอยู่ง่ายกินง่ายครับ
เรียนคือกัน ไกนี่บันไดไทยใกล้ ครับ ตรงแยก เออตรงแยกนั่นแหละถามเขาว่าตรงไหนเขามีหัวขาขายอ่อนมันก็มีก็อย่างเขาเป็นแม่ค้า ขายตลาด ไอ้แบบใส่เกลือไปเลยใส่เค็มด้วย เราก็ใส่นิดๆแบบ
นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ออกมาหาซื้อ ข้าวนะครับ ออกมาหาซื้อของนะครับผม
ตลาดคนเกียวก็ได้ไม่ ก็
โอ้ยจังปรีก
ก็กล้วยเนี่ย ไอ้รถ
โอเคนะครับผม เราได้ซื้อ ข่าตะไคร้นะครับ
ใส่
เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ทำการกลับนะครับ
รถรถรถ
โอ้
รถไหม
ดูนะครับ มาเจอทาง ที่กำลังทำหรือ อะไรยังไง ทางที่กำลังน่าจะเริ่มทำใหม่นะครับเนี่ย เริ่มทำใหม่หรือยังไม่ทำก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สะเทือน มีแต่หลุมมีแต่โบ
ขายที่ตกไทย
ส่วนตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับนี่ หน้าทางเข้าหน้างานของเรานะครับผม
ข้อว่าซอยนอกบอก
สวยนี่ฮะ
ซอยนี้เอง
ทำไม
เราจะเก็บปูนตัวจะ ขอ มาปลอกให้นะ ซอยตรองด้วย
โอเคนะครับเราลัดเลาะลัดดงมายังไงไม่รู้นะครับผม
แหมเราห้อย
มาออกตรงนี้ก็เป็นบ้านสวนเหมือนกันนะครับ
เราจะมาดู
ปลูกของเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ เป็นสวน เหมือนกัน นี่นะครับ
เราห้อย ขอ
ไม่รู้ว่าเราจะ
ไม่ออกตรงไหน
ไปออกตรงไหนนะครับ เราลัดมาหลังหมู่ หน้าหมู่บ้านเราลัดออกมา จะมาให้ถูกที่ของเรานะครับ แต่ไม่รู้จะมาถูกหรือไม่ถูก
เธอซอยที่วางแผนออกเลย วางแผน วางพังเมืองกี่
โอเคนะครับ
เดี๋ยวมาบานไป ลูกสีวัว เกิด ไตรโมเรียงนี่ไงมันเบาจีเลย แต่แต่เล่น
มาถึงแล้วเราไปหา
มาด่านะรวมเอาเออตาไปตรงออม ด้วยไงรัวตามจะได้ได้ ตามเรียนนำก็
รอโชเฟอร์ก่อนนะครับผม เราจะไปหา ผักอีอมโอ้ผักอะไรวะ ไม่ไม่รู้จักนะครับ นก พาท่านผู้ชมมาดูปลานะครับผม โอ้ปลาตัวใหญ่ๆต้นไหน โอ้นะครับ นี่ครับแดงๆนะครับผม ตัวยังใหญ่เลยนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆนะครับผม โอ้โชเฟอร์ ตอนนี้เราจะเป็นถนนลูกรังนะครับ
ตามใช้อัน เราไปจู้ให้อยู่ รวมมือกันในมือกี่
โอเคไป
อาบาไป
พาไปหาผักอันยังนะครับ
ฮะผักเลยผักกระแยง
ผักแยงนะครับผม
เยอะจะยืดบนอ่ะ
โอเค ครับผม ผ่านมานะครับ โอ้ปูตัวใหญ่ๆนะ ลูกปลาขาวปลาซิวปลาสร้อยนะครับ มีปลามองด้วยนะครับ
มอง
ใส่ผ้าแยงนะครับตรงน้ำไหลหน้าท่อนะครับผม
ไหนไม่น้อย
ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เพิ่งไปได้มานะครับ
ได้ไหม
นี่เลย
จ้ะ หอยเยอะมัน
เออไหนพอมึง
โอเคครับพ่อครัวเรามาถึงแล้วนะครับผม <laughs> เรามาดูพ่อครัวนะครับ ตอนนี้พ่อครัวมันนั่งเก็บหอยนะครับ
มีหอยโขงด้วย หอยที่นี่ โอ้โหมันผลนักมุดลงเต็ม
นี่ครับลูกปลาเยอะเลยนะครับผม
มันกันเนี่ย มันกันแล้ว
เราจะลงมาตามน้ำนะครับ
มา
ส่วนข้าวก็เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับผมแถบฝั่งนี้
ข้าว
สวยมากเลยครับ
ใครได้เยอะมั่ง ปลา ไปขายให้หน่อยเด้อ ได้เยอะๆนะ ตอนบ่ายมันจะลงด่า ไปช่วยด้วยครับ ต้มด่าก็ได้ตุ้ยๆอ่ะพอดีเลย
ส่วนตรงนี้ก็เป็นพ่อครัวนะครับผม <laughs> พ่อครัวพากินหอยนะครับวันนี้
ไม่ได้กินนานแล้วหอยน่ะ
อืม <laughs> อยู่แต่ในป่านะครับ ทีมงานเราอยู่ในป่ามาห้าหกเดือนครับ ไม่ค่อยได้กินหอยนะครับ
วันนี้ได้กินหอยแล้ววันนี้
วันนี้ได้กินหอยแล้วนะครับ ได้กินหอยสมใจอยาก <laughs> โอเคครับดูปลานะครับผม ไม่ ปลาก็เยอะอยู่นะครับ
มันเป็นร่มหรอ เป็นสองฝ่าย
โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอ
ไปเก็บหอยก่อนฮะ
ขอขอเก็บหอยก่อนนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้หอยไว้กินแล้วนะครับนี่ <laughs>
กินเลย หอย
ตอนนี้เราก็จะไปดูข้างหน้าต่อนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคไป let's go ตอนนี้พ่อครัวพาทัวร์
หาแนวกิน วิธีสารครับ
ดูป่าอ้อยนะครับผม
วิ ดักตัดแรงอ่ะครับ
น้ำท่วมหมดแล้วนะครับอ่า
ดังมองตรงนี้ครับ
<laughs>
ตักเต้าตักไต
เมื่อวานผมมาก็มีคนใส่ข่ายในนี้แล้วนะครับ ใส่มองเนาะ
ขาย
ใส่มองใส่ตะข่ายนะครับก็ได้อยู่นะครับผม
ไปทุกวัน
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับว่ามีอะไรบ้าง มีคนใส่ตะข่ายใส่มองหรือเปล่า ดูปลานะครับผม ปลาวิ่งเต็ม
ไตรไตรดาวนี่นะโจรจะนับไตรได้ไตร
เรา
เออดาวโจร
ริงระเบ้ง
เนาะ เอาแต่เริ่มพัดไตรเงี้ยนี่ โอ้คะแนนจริงเต็มมันโดน นับไตรจะนับไตรเกณฑ์ สอบ
ดูข้าวนะครับสวยมากเลยนะครับ ข้าวทำดี
ดีกว่านะ หาไปกันนี่ พอใหม่
หมดแล้วนะครับ โอ้น้ำท่วมหนักกว่าเมื่อวานตอนนี้ ไอ้เอ้ย
หมด เรีย
โอเคนะครับตอนนี้ขอกลับ ไปทำกับข้าวกันนะครับผม ครับ เรายังไม่ได้ถึง หน้าครัวนะครับผม ยังยังไม่ได้เข้าไปนะครับเราเลยมาเก็บอุปกรณ์เอ้ยเก็บอุปกรณ์ เก็บเครื่องครัวนะครับ ทานตะวัน นะครับผม นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อวงกลมเนาะ น่าจะเป็นเลขหกนะครับบ่อตรงนี้ เลขหกหรือเลขเก้านะครับ ถ้าไปยืนอยู่ฝั่งรถ ของเราก็จะเป็นเลขหกเนาะถ้ามายืนฝั่งทางนี้ก็เป็นเลขเก้านะครับ ตอนนี้เราจะมาเก็บ ใบโหระพานะครับ กับพริก นี่ครับ พ่อครัวของเรากำลังเก็บนะครับ อ่ะกัดแบกแม็กเนาะ โอเคนะครับผม คราวนี้เราคงได้ทำกับข้าวกันแล้วนะครับ